ตะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันและไม่ชุกไก่แจ้และศีลห้าบริสุทธิ์และมีจิตใจฟูและภาพลักษณ์ดีแล้วชีวิตของคุณจะดีแน่นอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณสำเร็จอย่างพอตัวอย่างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ ชุดที่สองมั่งนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมีเหวี่ยงแรงพร้อมตัดเรื่องความรักให้ได้ชั่วคราวก่อนและทันคน นะครับและอย่าผิดศีลข้อกาเมและมีความเป็นผู้นำและกล้าลุยต่อหมายแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุ้มครองคุณให้คุณประสบความสำเร็จพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ชุดที่สามมั่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างสองคุณต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่หน่อยครับอย่าทำตัวเป็นเด็กเกินไป และอย่าใจร้อนครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ สำเร็จพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปขวาใจด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามเช่จาก็รบกวนกดติดตามเช่จากสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับโดยหลักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ เจียรกรหมอดูมิทิฟฟานี่ สวัสดีค่ะ